คนที่เกิดวันอังคารค่ะในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ ใบที่สองค่ะ The Star ค่ะ ใบที่สามค่ะ The Sun ค่ะ ไพ่ของคนวันอังคารนะคะค่อนข้างดีในช่วงอาทิตย์นี้นะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงรากฐานนะคะในเรื่องของการเงินที่มีการเงินที่ดีเข้ามานะคะบางคนอาจได้โชคได้ลาภหรือว่าได้ทรัพย์สินเงินทองมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือมรดกตกทอดมาในช่วงเวลานี้นะคะ มีเรื่องของแรงบันดาลใจใหม่ๆหรือการทำอะไรใหม่ๆขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะทำให้คุณนะคะมีแรงกายมีแรงใจนะคะที่จะลงมือทำนะคะหรือว่ามีการจุดประกายความคิดของคุณนะคะที่จะทำอะไรใหม่ๆสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆนะคะทำให้คุณนะคะได้แสดงศักยภาพของคุณให้โดดเด่นขึ้นนะคะการทำงานอะไรของคุณก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนนะคะคุณจะสามารถทำได้ดีและประสบความสำเร็จโดดเด่นกว่าคนอื่นนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอย ดูแล้วก็คอยที่จะหนุนนำคุณนะคะในช่วงเวลานี้ค่ะก็ขอให้คนที่เกิดวันอังคารทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ